ก็สวัสดีนะครับ ก็วิดีโอตัวนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการจูนน้ำมันในตัว เบนซินนะครับของ HONDA นะครับ ซึ่ง ก็จะมีนะครับ เป็นแนวทางนะครับให้ทุกคนนำไป ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นเบื้องต้นนะครับ ว่ามันมีวิธีการจูนและมันมีวิธีการดูอย่างไรนะครับ เพื่อเป็น guideline นะครับ ให้เราไป จูนนะครับในรถตระกูลเบนซินได้นะครับ ซึ่ง ก็หลักๆก็จะใช้เหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าในเบนซินเนี่ยค่อนข้างที่จะนะครับ ให้ความสำคัญเรื่อง เอ เอฟ นะครับอ่าหรือว่า อัตราส่วนอากาศกับน้ำมันนะครับ ว่าเราจะรู้ได้ยังไงนะครับ ว่าถ้าเราจูนน้ำมันไปขนาดนี้นะครับ ค่า เอ เอฟ เนี่ยมันจะเป็น ขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตนะครับ ในส่วนของอ่า Civic นะครับ Civic เอฟ สี่ นะครับอ่าเบอร์นี้นะครับอ่า ที่ลงท้ายด้วย แซด ห้าสามศูนย์ นะครับ เบอร์นี้โอเคผมก็จะลากเข้าเลย นะครับ อ่า หลังจากลากเข้านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราทำการกดที่ สิบหก บิต สองห้า High Low นะครับ เราจะมาทำการหานะครับ ทำการหาเอ่อ ตารางน้ำมันนะครับ ตารางน้ำมันในตระกูล HONDA นะครับ มันจะมีอยู่สองแบบหลักๆเลยนะครับ ก็คือเป็นตาราง ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบคูณสามสิบ นะครับ กับนะครับ ยี่สิบคูณ ยี่สิบคูณสิบ เอ้ยไม่ใช่นะครับอ่ายี่สิบคูณยี่สิบแล้วก็อีกตารางหนึ่งก็คือยี่สิบคูณสิบอ่าโอเคนะครับ อ่าตารางน้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ให้เราจำตรงนี้เอาไว้นะครับ จะอยู่หลังจาก จากอ่าที่เป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเส้นนะครับ อ่าอันนี้น่าจะเป็น วี โอ นะครับอ่าโอเค วี โอ โอเคเดี๋ยวดูเบอร์ก่อน อ่า โอเคใช่ครับตัวนี้น่าจะเป็น วี โอ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะสาธิตสองแบบเลยนะครับ อันนี้นะครับมันจะเป็นตาราง ส่วนใหญ่นะครับมันจะเป็นค่าที่ ที่ เส้นตรงเหมือนเหมือนกันเลยนะครับให้เรามาสังเกตดูเส้นตรงแบบนี้เนี่ยหมายถึงนะครับมันจะเป็นค่าที่เท่ากันนะครับ และช่วงท้ายเนี่ยมันจะ drop ค่าลงมา เดี๋ยวเรามาดูที่ตารางเทคนะครับ ให้เรามาที่เทค โอเคนะครับ ในตระกูล HONDA จะเป็นตาราง ยี่สิบ นะครับ โอเคยี่สิบ จะเป็น ยี่สิบ คูณ อ่ายี่สิบคูณสามสิบ นะครับ ให้เรามาดูนะครับ มันจะเป็นนะครับค่าเดียวกันเลยนะครับ ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าจะเอา ค่าไหนนะครับที่เป็นนะครับ ไปขึ้นต้นอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับให้เรามาดูที่ สอง ดี นะครับ ข้อสังเกตง่ายๆเลยนะครับเรามาดู สอง ดี นะครับว่า ตรงนี้เส้นตรงเนี่ย เส้นตรงก็หมายความว่ามันจะต้องมีค่าที่เท่ากันในแต่ละแถวแน่นอนเลยนะครับให้เรามาสังเกตนะครับว่ามันค่าตรงไหนนะครับที่เป็นค่าเหมือนกันนะครับ สังเกตนะครับมันค่ามันเป็นสามเก้าศูนย์หกสี่ เราก็มาหานะครับอ่ะพวกนี้นะครับสามเก้าศูนย์หกสี่นะครับ อยู่ตัวแรกเลยนะครับผมลองเลื่อนมาที่ข้างหน้านะครับ อ่ะเลื่อนมาที่ข้างหน้านะครับมาดูที่ สอง ดี นะครับอ่าเห็นไหมครับ ใครที่จำนะครับ part แรกที่ผมสอนนะครับตารางมันจะขาดกันนะครับ อ่า มันจะขาดกัน โอเคแบบนี้น่าจะได้แล้วนะครับ ก็คุมเลยนะครับ คุมไปจนถึงนะครับ ให้ได้เป็นนะครับ อ่ามันจะต้องได้เป็นสามสิบนะครับอ่าอย่างตัวนี้เห็นไหมครับถ้าทุกคนยังไม่ชำนาญนะครับกลับมาดู สอง ดี นะครับยัง ดูนะครับว่า มันยังไม่เต็มนะครับมันยังไม่เต็มแสดงว่าเราคุมไม่ครบนะครับ คุมไม่ได้สามสิบเลยนะครับ อ่า นะครับยี่สิบคูณสามสิบดูนะครับ สอง ดี ตรงกันไปเลยนะครับกด K นะครับ เราจะได้ค่าแบบนี้นะครับอ่าซึ่งค่านี้นะครับมันเป็นค่าดิบนะครับทีนี้เนี่ยเราจะต้องแปลงนะครับค่าพวกนี้ให้เป็น lambda นะครับ ว่า lambda นะครับ อ่าแล้วเราจะนำค่า lambda นะครับไป อ่า ไป เช็คกับตาราง ตาราง เอ เอฟ นะครับเดี๋ยวผมจะพามานะครับว่ามันมีวิธีการดูอย่างไร ค่าที่เราใส่นะครับก็คือจะเป็นนะครับ ศูนย์ ศูนย์จุด อ่าศูนย์สี่ตัวนะครับแล้วก็สองสองนะครับ อ่าแล้วก็ใส่ทศนิยมนะครับ สองตำแหน่งนะครับอ่าโอเคนะครับสองตำแหน่ง ตรงนี้นะครับมันจะได้ค่าแลมดาออกมานะครับ ซึ่งค่าตรงนี้นะครับคืออะไรนะครับ ซึ่งค่าตรงนี้นะครับมันจะได้เป็นค่าเอ่อ เอ เอฟ มันจะแปลงเอาไป มันก็จะสามารถเอาไปเทียบกับตารางได้นะครับว่าถ้าเราใส่ค่าน้ำมันนะครับที่เป็น ศูนย์จุดแปดหก เนี่ยค่า เอ เอฟ ในกล่อง อี ซี ยู มันจะอ่านได้เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูในตัว ให้เรามาที่เว็บไซต์นะครับแล้ว Google แล้วก็ค้นหาคำว่า เอ เอฟ อาร์ to Lambda นะครับ อ่า F เอ เอฟ อาร์ to Lambda กด Enter ไปนะครับ อ่ามันจะขึ้นอ่าเว็บที่ชื่อว่า อ่า เอฟ ที วาย Racing อ่าตัวนี้เข้ามาเลยนะครับ อ่าตรงนี้อ่านะครับมันก็จะมีค่าบอกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่คือค่าแลมด้าที่เราได้อ่านมาเมื่อสักครู่ตรงนี้นะครับ อ่าตัวนี้คือค่าที่เราได้อ่านมาเมื่อสักครู่ก็คือ ค่านะครับ ตรงนี้นั่นเองค่าที่อยู่ในตารางตรงนี้นะครับคือค่าแลมด้านะครับอ่ะ เรามาดูตรงนี้นะครับก็คือมันเป็น ศูนย์จุดแปดหก นะครับ นะครับส่วนใหญ่ตารางเนี่ยจะมีค่าเท่ากันนะครับ บางรุ่นนะครับจะเป็นค่าเท่ากันหมดเลยศูนย์ ศูนย์จุดแปดหก ก็คือ ศูนย์จุดแปดหก ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูนะครับจำไว้นะครับ ศูนย์จุดแปดหก นะครับ เราก็ให้มาหานะครับที่ตรงนี้นะครับ ที่เป็นค่า ศูนย์จุดแปดหก นะครับ อ่า ศูนย์จุดแปดหก ตรงนี้นะครับอ่า ตัวนี้คือ ศูนย์ ศูนย์จุดแปดหก นะครับ อ่าเนื่องจากว่านะครับถ้าใครนะรถใครนะครับที่ใส่นะครับที่เป็นนะครับอ่า ที่เป็นแก๊สโซฮอล์นะครับส่วนใหญ่นะครับค่าแลมด้าค่า เอ เอฟ อาร์ นะครับ มันจะมันจะมีค่าใกล้เคียงก็คือ สิบสองจุดหกสี่ อ่าบริเวณนี้เลยนะครับ อ่านี่คือ สิบสองจุดหกสี่ นะครับ อ่าถ้าสมมุติว่าใครนะครับที่อยากได้นะน้ำมันที่บางกว่านี้ทำยังไงครับ เราก็ต้องเพิ่มค่าแลมด้าใช่ไหมครับ ยิ่งเพิ่มนะครับอ่า ยิ่งเพิ่มน้ำมันยิ่งบางนะครับสมมติอ่าเรามาดูตัวนี้ก็ได้นะครับ อ่า อ่า ศูนย์จุดเก้าหก อ่า ศูนย์จุดเก้าห้า แล้วกันนะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า ตัวนี้นะครับก็คือ สิบสามจุดเก้าเจ็ด สิบสาม หมายถึงว่า อากาศนะครับอากาศสิบสามส่วนต่อน้ำมันหนึ่งส่วนนะครับต่อน้ำมันหนึ่งส่วนซึ่งอากาศเนี่ย มันจะเยอะกว่านะครับถ้าเราใส่ตรงนี้เนี่ยแสดงว่า ยิ่งเราใส่ค่ามากนะครับน้ำมัน ก็คือน้ำมันยิ่งยิ่งจ่ายน้อยพอจ่ายน้อยเนี่ย พอจ่ายน้อยนะครับอากาศ น้ำมันก็จะบางเพราะว่าอากาศปริมาณเท่าเดิมนะครับ อากาศปริมาณเท่าเดิมแต่ว่าเราไปลดน้ำมันนะครับค่ายิ่งมากเท่ากับ เราลดน้ำมันนะครับในส่วนของแลมด้าเห็นไหมครับถ้าสมมติว่าเราลดเรามาหนึ่งเลยเนี่ยเราใส่หนึ่งเนี่ย มันจะเป็นนะครับสิบสี่นะครับ สิบสี่จุดเจ็ดศูนย์อ่านี่คือค่าสมมตินะครับเดี๋ยวผมลองใส่ทั้งตารางเลยนะครับ ใส่เป็น ศูนย์จุด เก้าห้า อ่าผมใส่ ศูนย์จุดเก้าห้า เกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นเราก็มาดูมาเทียบตารางเลยนะครับ ศูนย์จุดเก้าห้า อยู่ตรงไหนครับตรงนี้นะครับ อ่าค่า เอ เอฟ เนี่ยก็จะเป็น สิบสามจุดเก้าเจ็ด นะครับ ค่า เอ เอฟ จะเป็น สิบสามจุดเก้าเจ็ด อ่าประมาณนี้นะครับ ถ้านะครับ ถ้าใครนะครับ ถ้าใครกลัวน้ำมันบางนะครับบางเกินนะครับก็ให้ทำการลดลำดานะครับ อ่าลดลำดาจากค่าเดิมนะครับ จากค่าเดิมเนี่ยเป็น แปดสิบห้าถูกไหมครับเราอาจจะลดเหลือ แปดสิบสี่ แปดสิบสาม ก็ได้นะครับลดเบนซินไม่ต้องไปลดทีละเยอะนะครับให้ลดทีละ จุดเลยนะครับทีละศูนย์จุดนะครับ แบบนี้นะครับมันถึงจะ เพราะว่าเบนซินเนี่ย ถ้าลดเยอะหรือเพิ่มเยอะเกินไปเนี่ยมันจะรถจะด้านนะครับอ่านี่คือวิธีการจูนในตารางน้ำมันของเบนซินนะครับ อ่าแล้วก็วิธีการเทียบตารางนะครับอ่าในส่วนตัวนี้จะเป็นอะไรเอ่ยตัวนี้เป็น อี แปดห้า นะครับอ่า อี แปดห้า ถ้าสมมติว่าใส่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ อ่าเมื่อกี้เราใส่ ศูนย์จุดเก้าห้า ใช่ไหมครับ อี ยี่สิบ เนี่ยน้ำมันจะหนานะครับ ก็คือ เก้า เก้าจุดเจ็ดสอง นะครับ เก้าจุดเจ็ดสอง นะครับ ถ้าสมมติว่าใครนะครับ อยากให้มัน เข้าใกล้สิบ สิบเอ็ดนะครับอ่าสิบเอ็ดเนี่ยอาจจะต้องใส่ หนึ่งจุด สองศูนย์ เลยนะครับอันนี้เราพูดถึงในกรณีนะครับที่หัวฉีดเดิมนะครับ หัวฉีดเดิมแล้วก็ลิ้นเดิมนะครับอ่าที่เราไม่ได้จูน air flow นะครับ ซึ่งเราปรับแค่น้ำมันนะครับ ปรับน้ำมันเท่านั้นนะครับอยากให้หนาหรือบางเนี่ยให้เรามาดูเทียบ lambda เลยนะครับ อ่า lambda นะครับอ่า ถ้าค่าตัวนี้น้อยนะครับค่าแก๊สเนี่ยอ่าค่าแก๊ส เอฟ อาร์ คือแก๊สโซฮอล์พวกนี้นะครับ ยิ่งน้อยนะครับ ยิ่งน้อยน้ำมันยิ่งหนานะครับยิ่งน้อยน้ำมันยิ่งยิ่งหนานะครับ ยิ่งเยอะ น้ำมันยิ่งบางนะครับถ้าบางไปเนี่ยอาจเครื่องเนี่ย อาจจะมีปัญหาได้นะครับส่วนใหญ่ถ้าใครอยากได้ safe safe นะครับก็ให้อยู่บริเวณสิบสองนะครับ สิบสองถึงสิบสามบริเวณนี้นะครับ ก็นี่ครับประมาณแปดสิบสองนะครับ ถึงนะครับ ถึงแปดเก้าเก้าศูนย์ก็ยังได้นะครับเก้าสิบนี่ถือว่าเริ่มบางแล้วนะครับ รถบางคันนะครับรถบางคันเนี่ย บางคันเนี่ยมาจุดศูนย์จุด เก้าหกก็มีนะครับ บางคันก็มา ศูนย์จุดเก้าหก แบบนี้ก็มีนะครับ วิธีการจูนนะครับบางครั้งเนี่ย ถ้าใครนะครับเอาง่ายๆเลยนะครับจูนที่ขวานะครับแล้วใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ใส่ลบหนึ่ง ดูก่อนนะครับอ่าแล้วเราไปจับลำดับเห็นไหมครับ ดูออริมันจากแปดสิบหกเหลือแปดสิบห้านะครับอ่า ลดทั้งตารางก็ได้นะครับอ่าลดทั้งตารางก็ได้หรือถ้าใครเนี่ย พอเวลากดเต็มๆนะครับ กดเต็มๆแล้วนะครับน้ำมันนะครับ น้ำมันเอ่อยังบางอยู่นะครับก็ให้เรามา อะไรครับ คลิกนะครับอ่าครอบไว้แล้วก็ลบเลยลบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลบลงไปเรื่อยๆนะครับลบช่วงท้ายนะครับตัวนี้คือช่วงท้ายนะครับ อ่าเห็นไหมครับ เห็นไหมครับช่วงท้ายเนี่ยเขาจะ drop drop น้ำมันให้หนาขึ้นนะครับเพราะว่ารถใช้รอบสูงนะครับเมื่อรอบสูงเนี่ยไฟก็จะยิ่งแก่นะครับองศาจุดระเบิดเนี่ยมันก็จะ ไม่เหมือนรอบต่ำพอไฟยิ่งแก่เนี่ย ถ้าเราจ่ายน้ำมันเท่าเดิมนะ ถ้าเราจ่ายน้ำมันเท่าเดิมนะครับน้ำมันก็จะบางนะครับอ่านี่คือ อ่าประมาณนี้นะครับก็แนวทางในการจูนนะครับก็ถ้าใครอยากง่ายๆเลยนะครับคลุมทั้งหมดคลิกขวานะครับ แล้วเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใส่ลบหนึ่ง ประมาณนี้นะครับแล้วลองไปวิ่งดูแล้วก็ จูนไฟนะครับตามที่ผมสอนในใน part ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกเบอร์หนึ่งนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ เอาเป็น เบอร์นี้แล้วกันเป็น Civic นะครับตัวนี้จะเป็น Civic กด no นะครับ โยกบิตสองห้านะครับหายรูนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูนะครับหาตารางนะครับที่เป็นนะครับ น้ำมัน เบนซินไม่ต้องจูนเยอะนะครับก็ได้ มาเรื่อยๆนะครับ อ่าโอเค กดนะครับ ใครที่จำตารางลักษณะนี้ได้นะครับถ้าเราเจอนะครับรูปลักษณ์แบบนี้นะครับแสดงว่าน้ำมันเนี่ยจะต้องอยู่บริเวณใกล้เคียงอ่านะครับ สังเกตนะครับว่า ตรงนี้กับตรงนี้ มันมีนะครับมันมีข้อมูลมาคั่นกันนะครับ มีมาคั่นกัน แต่นะครับเป็นข้อมูลที่เหมือนกันหมดเลยนะครับก็คือเป็นค่าเดียวกันนะครับ อ่าเรามาดู ตรงนี้ก็จะเป็นยี่สิบเหมือนเดิมนะครับ ยี่สิบนะครับ ให้มองหาค่าที่เหมือนกันนะครับอ่าก็คือ สามแปดแปดศูนย์เจ็ดนะครับ ให้สามแปดศูนย์เจ็ดเลื่อนมาอยู่ที่ข้างหน้าเลยนะครับ อ่าตรงนี้นะครับจะเป็นตารางยี่สิบคูณสิบ เออยี่สิบคูณยี่สิบนะครับตัวที่ อ่าตัวนี้ครับเป็นยี่สิบคูณยี่สิบแล้วก็มาที่ สอง ดี อ่าเห็นไหมครับ มันจะเป็นตรงนี้เลยนะครับ มันจะขาดกัน กด K นะครับใส่ตัวหารนะครับ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งสองสามสี่ อ่า คือสองสองนะครับแล้วก็ใส่สอง อ่า ตรงนี้เนี่ยให้น้ำมันมาที่เท่ากันหมดเลยก็คือเป็น ศูนย์จุดแปดห้า นะครับ อ่า อีกอันนึงนะครับ อีกตารางหนึ่งนะครับ อ่าอีกตารางหนึ่งก็จะเป็นนะครับ เป็นค่าเดียวกันนะครับเรามาดูก็คือ สามแปดแปดศูนย์เจ็ด นะครับ ถ้าใครที่จำได้นะครับว่า เบอร์ก่อนหน้านี้นะครับมันจะจับครั้งเดียวเลยก็คือยี่สิบคูณสามสิบแต่บางแต่บางเบอร์เนี่ยมันจะมีข้อมูลคั่นนะครับก็ให้เราจับแบบนี้นะครับตารางแรกอ่ะจะเป็นยี่สิบคูณยี่สิบตารางที่สองจะเป็นยี่สิบคูณสิบรวมกันก็จะได้ยี่สิบคูณสามสิบอ่าโอเค อ่านเหมือนกันนะครับ โอเค อ่าเหมือนกันอ่านะครับตาราง ตารางเหมือนกันนะครับ ค่าเหมือนกันโอเควิธีการจูนนะครับ การจูนจูนอย่างไรนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับ กดคุมทั้งหมดแล้วกดเปอร์เซ็นต์แล้วก็กดลบนะครับ เธออ่าแล้วก็เอาไปวิ่งดูนะครับ ถ้าใครที่มีเครื่องอ่านนะครับจาก โอ บี ดี นะครับ ก็ลองนำไปอ่านดูนะครับว่าถ้าเราใส่ ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ย อ่า ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ยแล้วพอเวลาเรากดเต็มๆเนี่ย อ่ามันนะครับอยู่ที่ สิบสอง จุดห้าศูนย์ หรือไม่นะครับอ่าถ้าไม่อยู่เนี่ยมันก็จะอยู่ที่บริเวณใกล้เคียงนี่แหละครับ อ่าไม่ต้องไป แต่ถ้าตอนผ่อนเนี่ย ไม่ต้องไปนับมันนะครับตอนผ่อนเราต้องมาดูค่า ค่าตอนที่เอ่อตอนที่เหยียบนะครับตอนที่เหยียบคันเร่งนะครับ ตอนที่รถวิ่งว่าค่าเนี่ยมันจะได้เป็น สิบสองจุดห้าศูนย์ ไหมนะครับ เพราะว่าเราตอนนี้เราใส่ ศูนย์จุดแปดห้า ใช่ไหมครับ ค่าแลมด้าเนี่ยมันจะต้องเป็นประมาณเท่านี้นะครับ อ่าแต่ถ้าใครใส่ อี ยี่สิบ เนี่ย ถ้าสมมุติว่าใครใส่ อี ยี่สิบ เนี่ยก็ลองมาดูนะครับว่ามันเป็นค่านี้ไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะดูค่านี้นะครับ สิบสองจุดห้าศูนย์ นะครับ ดูนะครับเพื่อที่เช็คว่า รถนะครับน้ำมันมาหนาหรือบางนะครับบางบาง บางท่านนะครับก็อาจจะอยู่เน้นนะครับที่ เอฟ ที่ให้อยู่บริเวณ สิบสอง นะครับปลอดภัยนะครับรถแช่ได้นะครับไม่ให้มัน บางจนเกินไปนะครับถ้าบางเกินไปเนี่ยอาจจะมี ความเสียหายต่อเครื่องยนต์ได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่สูตรใครสูตรมันนะครับอันนี้ก็ ผมนะครับมาสอนไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพื่อให้ทุกคนไป นำไปพัฒนาต่อนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการจูนนะครับน้ำมันในรถของ HONDA นะครับทุกตัวก็จะคล้ายๆกันนะครับก็สวัสดีครับ